สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านเดี๋ยววันนี้นะครับผมเชฟมีเมนูที่ไม่ใช้เตาอบนะครับแล้วก็ใช้เวลาทำแค่ 5 นาทีแค่นั้นเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้นะครับผมมีชื่อว่า ชีสมูสคัพนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับก็ส่วนประกอบของเรานะครับผมจะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราทำในรูปแบบถ้วยแบบนี้นะครับผมส่วนแรกก็คือจะเป็นฐานนะครับส่วนนี้เราจะไม่ได้ทำนะส่วนนี้เราจะซื้อสำเร็จรูปเลย ส่วนที่เราจะทำก็คือส่วนที่เป็นมูสนะครับจะเป็นชั้นครีมที่อยู่ตรงกลาง ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่3นะครับส่วนนี้เราก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน ส่วนนี้นะครับผมจะเป็นส่วนที่เป็นพวกผลไม้สดแล้วก็คุกกี้พวกของตกแต่งต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนที่เป็นตัวมูสครีมก่อนนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่ครีมชีสนะครับที่วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับผมให้นิ่มแล้ว จากนั้นเราก็ตีให้กระจายตัวออกจากกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับผม ตรงนี้ก็อาจจะคนนิดนึงก่อนก็ได้นะครับระวังมันกระเด็น แล้วก็ตีแบบ speed เบาก่อน ตีจนส่วนผสมเริ่มจะขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะปาดสักรอบหนึ่งก่อน เพื่อให้ สิ่งที่มันติดอยู่ขอบโถนะครับออกมาให้หมดก่อน จากนั้นนะครับผมตีต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมประมาณ 30 วินาทีก็ได้นะครับผมเปิดเป็น speed แรงได้เลย ก็ขึ้นฟูประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าเป็นฟูขาวๆแบบนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับ ตรงนี้แล้วแต่นะครับผมเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หรือว่าเพิ่มรสได้ตามใจชอบนะครับผมเพราะว่าครีมชีสแต่ละยี่ห้อเนี่ยบางทีมันมีความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะ เมนูนี้เป็นเมนูไม่ใช้เตาอบนะครับผมเราสามารถแอบชิมได้ทุกช่วงเวลาในการทำเลยนะครับผม ก็เอาช้อนอะไรมาแตะชิมก่อนได้นะครับว่าเฮ้ยเปรี้ยวขนาดนี้พอหรือยังหรือว่าน้ำตาลหวานมากหวานน้อยอะไรก็สามารถเพิ่มรสได้ตามใจชอบนะครับเชฟก็จะใส่วิปครีมนะครับผมก็ทยอยใส่นะครับทีละน้อยก่อน แล้วก็ตีจนมันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมจากนั้นก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆครับแบบนี้ ตอนนี้เปิดเป็น speed ต่ำก็พอนะครับเดี๋ยวมันกระเด็น ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยส่วนผสมมันก็เริ่มเหลวนะครับผมเราก็สามารถเพิ่มเป็น speed กลางได้ แล้วก็ใส่ให้หมดเลย ส่วนผสมสังเกตว่าจากที่มันเหลวๆเนี่ยมันเริ่มขึ้นฟูแล้ว โอเค จะสังเกตว่าส่วนผสมเนี่ยมันลักษณะเหมือนเป็นแบบเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้ก็ได้แค่นี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันนะครับผมก็คือเริ่มจากส่วนฐานก่อนเลย ส่วนฐานตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เชฟจะทำทั้งหมด 12 หน้าเลยนะครับก็คือเราใช้มูสตรงกลางเนี่ยเป็นสูตรเดียวกันหมดเลย แต่ว่าเราจะตกแต่งรสชาติต่างๆนะครับให้ได้ทั้งหมด 12 หน้า 12 รสชาติเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันก่อนนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นแครกเกอร์นะครับผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ใส่เป็นผลไม้ไปเลยก็ได้นะครับก็คือผลไม้ที่เราใช้เนี่ยก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่หรือว่ากีวีหรือว่าอื่นๆ เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากแบบง่ายๆก่อนนะครับก็คือเราก็เอาแครกเกอร์นี่แหละครับใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้เลย จากนั้นก็บี้ให้แตกนะครับแบบนี้ ซึ่งสูตรนี้มันจะเป็นสูตรที่เราจะตักกินนะครับผมเป็นแก้วเล็กๆเราจะไม่ได้ทำแบบเหมือนเป็นก้อนถ้าเกิดเป็นก้อนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าต้องมีการใส่เนยละลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เชฟไม่ใส่นะครับผมก็คือเป็นถ้วยเล็กๆเนี่ยเราจะใส่แค่แครกเกอร์อย่างนี้เลย ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเชฟก็จะเปลี่ยนรสชาติบ้างนะครับก็คือเราจะใช้เป็นแครกเกอร์อื่นๆบ้างเช่นจะเอาแครกเกอร์รสเลมอนอะไรเงี้ยที่มันมีครีมตรงกลางนะครับหรือว่าพวกโอริโออะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็อาจจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คือแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่อันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับผมแบบไหนก็ได้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทำขายจริงๆเนี่ยควรจะใส่ถุงมือนะวันนี้เชฟทำสาธิตอย่างเดียวขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับคืออย่างนี้ก็คือแค่แบบบีๆลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ มันจะได้มีความแบบ chunky เป็นก้อนนะครับแบบนี้ได้เลย แล้วก็ หมุนนะครับ จากนั้นก็ตัดปาก ไม่ต้องใหญ่มากนะครับจะได้ควบคุมได้ง่ายหน่อยเสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่เลย ลงไปตรงกลางแบบนี้นะครับไล่มันขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้ก็ประมาณเศษ3/4นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้พูนๆก็ใส่เพิ่มได้อีกใส่ลงไปเลย อันนี้กะเอาได้เลยนะครับผมก็คือเค้กตัวนี้ก็จะทำง่ายนะครับแล้วก็เร็ว เน้นเร็วเน้นอร่อยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันนะครับเดี๋ยวเอาจากรสชาติที่ง่ายๆก่อนนะครับผมที่คิดว่า เป็นสูตรอมตะสำหรับตัวพวกชีสเค้กนะครับผมก็คือบลูเบอร์รี่นั่นเองเราก็เอาบลูเบอร์รี่ใส่เลยนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกก็คือต้องใส่ถุงมือนะถ้าเกิดว่าทำขายนะครับ จากนั้นนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็สามารถเอาสตรอเบอรี่สวยๆ1ลูกหรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสวยๆใส่ได้เหมือนกันเดี๋ยวลองเป็น1ลูกก่อนแล้วกันอย่างนี้เลย อันนี้ใช้ฐานเป็นตัวเลมอนเนาะเปรี้ยวๆเดี๋ยวต่อมาก็จะใส่เป็นผลไม้อื่นๆนะครับเช่น น้ำผึ้งมะนาวนะครับผมหรือว่า honey lemon นั่นเองหั่นครึ่งนี้ก่อนเสร็จแล้วก็หั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้ตรงนี้ล้างให้สะอาดแล้วนะล้างให้สะอาดพวกผลไม้ทั้งหมดนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งก่อนต้องซับให้แห้งก่อนด้วยนะถ้าเกิดว่ามันไม่แห้งเนี่ยมันจะทำให้มีน้ำติดมาด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ย มีปัญหาได้นะครับที่เหลือเก็บไว้ เดี๋ยวใส่เลมอนลงไป1ซี่ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินข้างล่างเป็นแครกเกอร์รสเลมอนนะก็จะเปรี้ยวอร่อยเลยล่ะจากนั้นก็ส่วนที่เป็นน้ำผึ้งนะครับส่วนที่เป็นน้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวมีตัวอย่างตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเราจะใช้เป็น honeycomb อันนี้ก็อาจจะต้นทุนแพงขึ้นแต่ว่าอร่อยแน่นอน honeycomb ก็คือเป็นเหมือนน้ำผึ้งแท้ที่เป็นรังนะครับก็ตัดออกมาส่วนหนึ่งแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็เอาออกมาซีกหนึ่ง ใส่ลงไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หยอดน้ำผึ้งด้านบนนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเปรี้ยวอมหวานเราสามารถเพิ่ม น้ำผึ้งที่ส่วนอื่นๆได้นะหรือว่าเพิ่มตัวเลมอนเนี้ยในตัวมูสเลยก็ได้เดี๋ยวอีก2หน้าทำเป็นอะไรดีอีก2หน้าเดี๋ยวใส่เป็นเชอร์รี่แล้วกันมีเชอร์รี่พอดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นแนวแบบเหมือนอารมณ์ Black Forest นะครับก็คือจะเป็นเชอร์รี่งั้นใส่ไปสัก หนึ่งลูกแล้วกันนะครับผมเชอรี่แบบนี้เสร็จแล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตขูดนะครับช็อกโกแลตขูดจริงๆอันนี้ก็ง่ายมากนะครับผมก็คือแค่เอาช็อกโกแลตก้อนๆเนี่ยไปแช่ตู้เย็นนะครับแล้วก็เหมือนเอาที่ปอกมะม่วงเนี่ยมา ขูดๆมันออกมาแค่นั้นเอง จริงๆฉันก็ทำให้ดูหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ ใส่เข้าไปเลย อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวสุดท้ายทำเป็นรสอะไรดีกีวีแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเอากีวีมาปอกก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นให้สวยงามนะครับ นี่เนี่ยเชฟจะใส่ชิ้นแบบใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว6นะครับตรงนี้ขยับมาข้างๆก่อน ไอ้6ตรงนี้ทำรสอะไรดี เดี๋ยวเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับผมเอาเป็นฟุตลูปแล้วกัน หรือเป็นแครกเกอร์คุกกี้อื่นๆก็สามารถทำได้นะครับใส่ครีมเลย เหลือที่ไปด้วยนะเอาไว้ตกแต่งด้านบนอีก เดี๋ยวทำเป็นโอริโอบ้าง เดี๋ยวใส่โอริโอ1ชิ้นไปเลย หรือว่าหักครึ่งก็ได้นะ หักครึ่งมันก็จะดูแบบเหมือนมีมุมมีแฉกให้ดูสวยๆหน่อย white chocolate นะครับก็เหมือนวิธีการทำก็เหมือนกับตัว dark chocolate นั่นแหละก็คือ เอาช็อกโกแลตที่เป็นก้อนนะครับมาแช่เย็นแล้วก็ขูดเลย เดี๋ยวเรามาทำเป็นลักษณะพวกรสคาราเมลกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคาราเมลซอสนี่แหละราดด้านบนนะครับผมแล้วก็ใส่พวก กล้วยหรือว่าอื่นๆก็ได้นะครับหรือว่าเราจะทำเป็นกล้วยคาราเมลก็ได้ยังไงเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นรสกล้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำเป็นกล้วยคาราเมลให้ดูด้วยเราก็เอาน้ำตาลออกมาน้ำตาลทรายขาวปกตินี่แหละจากนั้นก็ใช้กล้วยนะครับผมชุบกับน้ำตาลแบบนี้ไปเลย คลุกไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าชุบด้านใดด้านหนึ่งก็ได้แต่เชฟจะแนะนำว่าให้คลุกไปเลยหนาๆกล้วยก็อย่าเลือกที่มันสุกเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ เละนะครับ คลุก ก็เปิดทอสนะครับแล้วก็กดเลย มันก็จะเป็นไฟออกมาใช่ไหมแล้วก็เผาไปเลยให้น้ำตาลมันละลายกลายเป็นคาราเมลนะครับ หมุนให้ทั่วๆหน่อยนะ ตอนนี้เนี่ยภาชนะร้อนนะครับจริงๆควรจะใส่เป็นแบบเหมือนจานมากกว่านะ ใกล้ๆเลยให้มันละลาย โอเคดำๆประมาณนี้แหละครับดี เพราะถ้าเกิดว่าเรา เหมือนกับว่ากริลมันให้มันแบบสีมันอ่อนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับแป๊บเดียวมันก็เหลวเป็นน้ำแล้ว แต่ต้องระวังนะอย่าใช้กล้วยสุกเกินไปนะครับผม โอเคตอนนี้ร้อนอยู่นะเดี๋ยวพักให้เย็นแป๊บนึงไม่งั้นเดี๋ยวครีมของเราละลายระหว่างนี้นะครับผมเชฟก็จะทำตัวอื่นรอไปนะครับเอาเป็นตัวบิสกิตตรงนี้นะครับ บีลงไปเลย นี่นะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวทำเป็นทีรามิสุแล้วกันอีก2ตัวสุดท้ายก็ตัวทีรามิสุนะครับเราจะใช้เป็น Lady Finger แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อสำเร็จเหมือนกันนะ จริงๆสามารถทำก็ทำได้ แต่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่ใช้เตาอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำแค่ตัวมูสเฉยๆนะครับผมแล้วก็ตกแต่งเอาเลย ตัว Lady Finger ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้น้ำกาแฟนะครับ ก็ใครมีน้ำกาแฟอันนี้เชฟเตรียมมาแล้วนะ ก็วิธีการทำจริงๆก็ง่ายมากเลยก็คือใช้กาแฟผง 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนประมาณ 2 ออนซ์หรือว่า 3 ออนซ์นะครับ ก็คือ 60 ml หรือว่า 90 ml คนให้ละลายแค่นั้นเองใช้ได้เลย นะครับ แต่ว่าต้องพักให้เย็นก่อนนะ ถ้าเกิดไม่เย็นเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องพักให้หายร้อนก่อน เพราะว่าเราใช้น้ำร้อนในการชงกาแฟใช่ไหมครับ วิธีการทำของตัวนี้ก็คือเราก็จะเอา Lady Finger นี่แหละเป็นหักเป็น3ส่วนนะ ตรงนี้ก็ ชุบน้ำลงไปเลยนะครับ ชุบน้ำกาแฟนะครับ แล้วก็ หยิบขึ้นมาเลย ชุบเร็วๆก็พอนะ ไม่ต้องแช่นาน เดี๋ยวมันเปื่อยหมด แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ จากนั้นก็ใส่ครีม แล้วก็เริ่มตกแต่งก็คือเอาตัวแครกเกอร์ที่เหลือเนี่ยแหละปักลงไปด้านบนอย่างนี้เลยนะครับผม ด้านข้างก็ใส่เป็นช็อกโกแลตขูดหรือว่าโรยเป็นผงโกโก้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าตามดั้งเดิมของทีรามิสุเนี่ยเขาก็จะโรยผงโกโก้นะ ก็งั้นเดี๋ยวใช้เป็นผงโกโก้แล้วกัน ส่วนตัวที่เป็นบิสคอฟตัวนี้ก็เข้ากันได้ดีกับรสชาติคาราเมลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชฟก็จะใส่คาราเมลลงไปก่อนนิดนึง คาราเมลซอสนะครับ ยังไงก็ดูในสูตรที่เชฟทำเป็นตัวเค้กที่เป็นครีมมูสคาราเมลก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวปักไปนะครับ อาจจะหักครึ่งนิดนึงก็ได้ แล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้เลย ที่เหลือก็เหมือนกับว่าโปรยๆ จะได้ดูแบบเต็มๆนะ เหลือใครแบบปักแบบก้อนเดียวไปเลยก็ได้งั้นก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะกล้วยคาราเมลของเราหายร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่คาราเมลซอสไปเลยด้านบนนะครับ มันจะได้มีรสชาติคาราเมลมากขึ้น หรือว่าจะมีคาราเมลกล้วยคาราเมลบ้าง ไม่คาราเมลบ้างก็ดีนะ มันก็จะดูตัดกันสลับกันดี สุดท้ายก็เดี๋ยวใส่ แครกเกอร์ทุกอย่างเลยนะครับที่เหลือ ก็จริงๆแล้วตรงนี้ก็อยากให้เป็นเรื่องของจินตนาการนะ มันไม่มีผิดมีถูกนะครับ รสชาติจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยมันก็เข้ากันได้เกือบหมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้โรสแมรี่นะครับ อันนี้เป็น optional นะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อรสชาติ แต่ว่าแค่ดูหน้าตาน่ารับประทานขึ้นเฉยๆ เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมด 12 หน้าเลย เดี๋ยวเรามาจัดใส่กล่องกันนะครับ ก็จริงๆตรงนี้แก้วตรงนี้ก็คือขนาด เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ก็คือกว้าง5คูณ5นะครับ ส่วนความสูงเนี่ยก็จะประมาณ 7 เซนนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียงใส่กล่องแบบนี้นะครับผม ซึ่งกล่องตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ 12 ชิ้นพอดี